นะเข้มเหมือนที่ผมเรียน ทุกท่านนะ นั่งอยู่ตรงนี้มีใครยังไม่เคยเข้าถึงเรื่องยาเสพติดนะ ไม่มีเนาะจะได้ไม่ฉายซ้ำนะ ขอทวน สักนิดนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่เชิญวันนี้คือ ผู้ว่าการจังหวัดนะ รับ ภารกิจของรัฐบาลมานะครับผู้ว่าขอนแก่นรับภารกิจของรัฐบาลมาคือ รัฐบาลเนี่ย ต้องการให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนำร่องจังหวัดอื่นทั่วประเทศนะครับในการที่จะทำ ทุกหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดจากยาเสพติดนะครับ ทุกจังหวัดจะเอาโมเดลของขอนแก่นเป็นตัวอย่างนะเพราะฉะนั้น ขอนแก่นก็เลยวางมาตรการขับเคลื่อน
หัวหน้าปิดไมค์หน่อยครับ
โดยจะเชิญนายกยิ่งลักษณ์มาประเมินดูผลงานในเดือนธันวาคม ครับแต่ก่อนที่นายกยิ่งลักษณ์จะมานั้นนะเรามีเวลาทำงาน1ปี1ปีเต็มๆนับจากเดือนนี้เป็นเดือนแรกเดือนมกรานะ วัน ก่อนที่นายกยิ่งลักษณ์จะมานั้นจะมีผู้ใหญ่2คน มา2ครั้ง ครั้งแรกคือวันที่28ที่จะถึงเนี่ยวันตรงกับวันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่าวันประกาศเจตนารมณ์ นะครับ เชิญท่านเฉลิมอยู่บำรุงมาในฐานะที่เป็นรองนายกดูแลความมั่นคงนะครับ ถัดจากนั้นนะครับอีก6เดือนถัดจากนั้นประมาณมิถุนายนมท.1จะมาท่านจารุพงษ์เหลืองสุวรรณจะมานะครับ ปิดเกมด้วยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในเดือนธันวาคม ครับ ทั้ง3ช็อตหลักๆเนี่ยนะครับจะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็สรุปผลงานให้ผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศดู ว่าเป็นไปตามนี้ไหมนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่ พวกเราในฐานะเป็นหนึ่งใน สมาชิกของขอนแก่นเนี่ยเราจะต้องขับเคลื่อนอย่างหนักเลยครับผู้ว่าเอาจริงเอาจังมากนะครับ องค์ประกอบของผลสำเร็จนะครับ อันแรกเลยเนี่ยหนึ่งความจริงจังของพวกเรา นะครับอันแรกเลยนะครับถ้าใครวางเฉยมาที่ผ่านมาไม่จบครับ สิ่งแรกที่จะสำเร็จหรือไม่ความจริงจังอย่างเดียวเลยนะครับ จะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่จริงจังเนี่ยไม่จบครับ อันที่สองนะครับ ต้อง ทำพร้อมกันทุกฝ่ายนะครับ ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ของเรานั้นถือว่าเป็นภาครัฐนะครับถ้าประชาชนไม่รู้ไม่เห็น ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยก็ไม่จบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเล่นก็คือ พยายามให้ประชาชนมีส่วนร่วมในเรื่องนี้มากที่สุดนะครับ การที่จะทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็คือการกระตุ้นนะครับการตีฆ้องร้องป่าวนะครับ ให้ประชาชนรู้ว่าเราทำอะไรนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่จะทำให้ผลสำเร็จนะครับ ทีนี้ในวันที่ 28 เนี่ยที่เชิญท่านมาประชุมในเรื่องนี้ ก็สืบเนื่องจากที่ท่านเฉลิมอยู่บำรุงจะมาในวันที่ 28 มกราคมนะครับ ที่ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ครับ โดย จังหวัดเนี่ยมอบให้ 26 อำเภอของขอนแก่นเนี่ยจัดมวลชนไปร่วมจัดคนไปร่วม อำเภอเรานั้นได้รับโควต้า 1,200 คนครับถือว่าเยอะสำหรับอำเภอไกล นะ อำเภอเมืองนั้น 8,000 หรือ 4,000 ผมจำไม่ได้นะอยู่ใกล้นะ ถัดมาอำเภอน้ำพอง 2,400 ถัดจากน้ำพองก็ชุมแพกับหนองสองห้องเนี่ยนะครับได้ 1,200 ก็ถือว่า หนักอยู่นะครับ นะ อย่างไรก็ดีนะครับ เขาประเมินตามศักยภาพอำเภอ นะครับเขาบอกหนองสองห้องเนี่ยพร้อมนะ ดีเขาไม่ให้มา 2,000 นะ ผมก็เลย เชิญท่านมาซักซ้อมเพราะเมื่อวานเนี่ย จังหวัดเชิญปลัดเทศไปซักซ้อมผู้ว่าเข้าประชุมเองนะ ท่านจี้เลยครับจี้ว่า คน เท่าไหร่มีความพร้อมแล้วยังมาจริงนะครับโดยท่านบอกกำชับมาทางปลัดเทศแล้วก็กำชับมาทางปลัดจังหวัดมาสื่อสารให้นายอำเภอทราบว่า เวลาไปถึงศาลากลางเนี่ยเขาจะจัดเป็นล็อกล็อกล็อก ไม่มีแล้ว ไม่ต้องถาม คือที่ยืน ผม ขออนุญาตดูนะ อันนี้คือบริเวณหน้าศาลากลางนะ แจกดู
แจก
เขาจะยืนตามอำเภอนะครับ
แต่อบต
ไม่ได้ยืนมั่วแบบเสื้อแดงไปชุมนุมกันนะ เขาจะมีล็อกป้ายอำเภอ
แต่ท่านนายกมาโยน
ห้าม ไปมั่วในเขตอำเภออื่นให้ยืนในล็อกของตัวเองมีป้ายมีล็อก มีคนของจังหวัดกำกับนะครับ
ผมจะไปรอ
ผู้ว่าบอกว่าให้อำเภอส่งปลัดอำเภอหนึ่งคนไปยืนรอของเราส่งปลัดเทศ ผู้ว่าจะเดินมาดูแต่ละล็อกล็อกไหนไหนโบเดี๋ยวค่อยคุยกันมางั้นไอ้คำว่าคุยกันเนี่ยโอ้คนที่รับการสื่อสารเนี่ยคิดหนักเลย <laughs> ไม่รู้จะออกทางไหนท่านบอกว่า อะไรนะท่านบอกว่าอะไรนะใคร อำเภอไหนไปน้อยจะโบเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกันมางั้นท่านพูดนิ่มครับ พูดนิ่งอย่างเงี้ยเราน่ากลัวเลยนะ
พูดแบบ นิ่งๆแล้วก็
หัวเราะเลย
ครับ
โม้ไม่ได้ครับนะท่านปลัดจังหวัดกระซิบ สารมาบอกว่าผู้ว่าจะเดินเองนะ เดินอย่าให้โผนะครับ 2,000 ก็ 2,000 1,200 ก็ 1,200 500 ก็ 500 ถ้าคิดว่าหาไม่ได้ให้รีบแจ้งแต่เดี๋ยวนี้ท่านจะหาคนมาเติม นะครับ มันก็ยังไม่มีนายอำเภอนั่นไหนนะบอกผมขอลดจำนวนยังไม่มีครับเพราะนั้นเรายังยืนที่ 1,200 นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมว่าเราทำได้อยู่แล้วของแค่นี้นะ การเดินทางอย่างนี้นะครับวันที่8โดยสรุปเนี่ยนะของเรา 1,200 คนเนี่ย เราต้องไปถึงที่หมายเนี่ย 9 โมงเช้า ของเราโชคดีไปยืนที่หน้าศาลากลางหลังเก่าเลยสนามเลย9 โมงเช้าหมายว่ายืนประจำล็อกแล้วนะแล้วก็ไปถือธงให้เรียบร้อยดี เนี่ย ต้องไปยืนรอแล้วนะครับ9 โมงไม่ใช่ไปหากินข้าวอยู่แล้วไม่ใช่นะ ต้องไปจัดระบบการเดินทางให้ดีนะ อำเภอที่อยู่ไกลเนี่ยให้ไปยืนที่ศาลากลางเลยแต่อำเภอที่อยู่ใกล้นะครับ ต้องไปรวมอีกจุดหนึ่งนะแล้วเดินเป็นพาเหรดมาสามสาย3 ขบวน เพื่อ เป็นการสร้างกระแสให้คนที่สัญจรไปมานี่เห็นนะครับเดินประมาณกิโลเศษๆของเราไม่ต้องไปเดินนะครับ สิ่งที่ กังวลก็คือ แม้เราจะไปถึงมีเวลาเดินทางพอสมควรไปถึงโน่น9 โมงนะแต่จราจร ไม่น่าจะ สะดวกสำหรับพวกเราผมดูแล้วรถมันต้องติด นะคน 30,000 นะ แล้ว ศาลากลางเป็นจุดที่ ต้องผ่านย่าน รถติดพอสมควรนะเพราะนั้น แต่ละตำบลเนี่ยต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะ อาหารการกินการสื่อสารการ อะไรอะ ไม่ให้ตกรถ อย่างเงี้ยต้องวางแผนเองนะครับเอาให้ดีๆนะ ใน พิธีนะครับเมื่อ ถึงเวลาประมาณเกือบ 10 โมงนะท่านเฉลิมจะมาคิดว่าจะมาประมาณ 9:45 นะครับ พอ 10 โมงเนี่ย ก็จะเริ่มพิธีการ จะเป๊ะนะครับเพราะเขาล็อก เวลาถ่ายทอดสดทีวีนะครับเหมือนดาวเทียมยิงถ่ายทอดสดฟุตบอลเนี่ยเป๊ะนะการถ่ายทอดสดเพราะคาดเคลื่อน2 นาทีหมายถึง ค่าจ้างถ่ายทอดทีวีมันเป็นแสนนะมันจะสูญเสียเลยเพราะฉะนั้น 9 โมงที่เราไปถึงเนี่ยก็ต้องเป๊ะเหมือนกันต้องนิ่งเลยนะครับ